ทำคลิปกับพี่บีมตอนไหนอ่ะ ช่วงนี้มันโควิดด้วยไงที่รักต้องรอกันก่อนค่ะ มันต้องรอกันก่อน เพราะว่ามันไปไหนไม่ได้เลย ตอนนี้อยู่เชียงใหม่อยู่ที่บ้าน มันมันมันก็เสี่ยงอ่ะ เออ ก็บอกให้มาดิ บอกให้บีมมาหาดีที่เชียงใหม่อ่ะ จะไปอยู่ด้วยเลย จะไปถ่ายคลิปด้วยเลย บอกให้บีมบินมาหาดิ เออ บอกให้บีมบินบินมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าอยากให้บีมกับอุ้ยถ่ายคลิปด้วยกันน่ะ เอาจริงนะอันนี้พูดจริง เนี่ย ยอด sub อะพุ่งสี่ห้าแสน sub อะพุ่งให้หน่อยสี่อุ้ย Channel อะห้าแสน sub อะถ่ายให้เลยยี่สิบคลิปอัดอัดแบบจุกจุกไปไปเลย เอาจริงๆ ยอดวิวต้องขึ้นด้วยนะ แต่ละคลิปอะเอาสิอ่ะทำให้เลยยี่สิบเลย ล้าน sub ล้าน sub ปั๊มให้ล้าน sub เอาเอายอดจริงๆอะสิคะไม่ปั๊มสิ
แค่อยากเรียกเธอที่
อยากจะเจอเหมือนกันดูดิ
ไม่ต้อง
ฝากเป่าเป่าประกาศบอกประกาศฝั่งเอ่อแฟนคลับอุ้ยบีมที่ยังไม่จางหายไปนะคะ บอกว่าถ้าเกิดอยากให้อุ้ยไปทำคลิปกับบีม อุ้ยจะไม่เก็บเงินอะไรใดๆทั้งสิ้น กูจะเอากระเป๋าเงินของกูเนี่ยควักเงินออกมา แล้วจะบินไปหาบีมที่ชลบุรีถูกปะเออ แล้วขอเลยอย่างเดียวห้าแสน sub ในช่องอุ้ย Channel ห้าแสน sub ปุ๊บ อุ้ยทำเลยยี่สิบคลิปกูทำกับบีมเลย
อ่า
ห้าแสน sub สัญญาแคปเลย
Yeah อ่าที่ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงที่ผมรักแมนอยู่แต่ใจก็อยู่ที่หงแดง
ระยะเวลานะคะ ระยะเวลานะคะ ถึงสิ้นปีนี้อ๋อ
แต่ละที่ผม
ถึงสิ้นปีนี้นะ ถึงสิ้นปีนี้ สิ้นปี พูดแล้วนะพี่อุ้ย เออ ไปปั่นกันมา ยอดวิวต้องขึ้นด้วย
อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารัก
พี่เป็นคนจริงค่ะ
ถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิด
ไม่กลับคำแน่นอน
เธอได้รู้ I wanna love you
แถมเลย หอมแก้มบีมเลยสองข้าง
ฟังไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง Oh, 'cause I wanna love you.
ไม่ใช่สุกลัวนะ ถ้าห้าแสนนี่คือแบบ โอ้ ไฟมันจะมาแบบแหงเวอร์ มันจะไฟแรงเวอร์ถ้าห้าแสน sub แล้วยอดวิวแบบเด้งอีนะว่าท่อ
ทำไมอยู่
ปั้มบีมก็ปั้มได้อะ
ใจมันลอยไปเองโดยไม่มีพิธี ถ้าเธอไม่ต้องการช่วยห้ามฉันที
เอาเป็นคนจริงๆว่าเป็นคนจริง เป็นคนจริงนะคะ ถามบีมก่อน ถามบีมก่อน ให้ถามบีมก่อน เรื่องอุ้ยกับบีมอะมันคุยกันหลังไมค์ก็ได้ค่ะ
แต่เธอไม่ต้องมารัก เห็นไหมที่ใจมันคิด
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าอุ้ยกับบีมคุยกันหลังไมค์นะช่วงเนี้ยไม่ใช่เลยเออเรื่องเรื่องเนี้ยเรื่องที่จะถ่ายคลิปหรือจะต้องไปเจอกันน่ะแน่นอนอยู่แล้วค่ะเราสองคนต้องคุยกันก่อนอยู่แล้ว
ไม่ฟัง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 
แต่ถ้าเรื่องปั้มเนี่ย
Cause I want
ต้องแล้วแต่บีม
you.
เอาอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอุ้ยพูดเรื่องจริงหมดเลยไม่ได้แบบว่าเปล่าไม่ได้อารมณ์ร้อนหรืออะไรหน้าอุ้ยอาจจะดูแบบหาเรื่องหรืออะไรมากหรือเกรี้ยวกราดมากแต่จริงแล้วเป็นคนแบบนี้อุ้ยเอ้ยไม่เว้ยแต่คือพูดเรื่องจริงไม่ได้โกหกคือซึ่งเวลาอุ้ยอ่ะจะถ่ายคลิปกับบีมหรือจะต้อง collab หรืออะไรกันนะมันจะต้องมีมีไลน์กันอยู่แล้วค่ะจริงๆเพราะว่าอุ้ยกับน้องไม่ได้ทะเลาะอะไรกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีงานหรือมีอะไรเราก็จะคุยกันตลอดจะไม่ข้ามหน้าข้ามตากันอยู่แล้วครับใช่ อันนี้เรื่องจริงนะ อ๋อ ปั้มไปว่าไม่สมยอมก็ได้ อ๋อ ถ้าเกิดว่าบีไม่สมยอมก็ไม่ปั้มไงคะ เฮ้ยพี่ใจเย็น อุ้ยเป็นผู้หญิง เข้าใจอะไรผิดวะ